<laughs>
โอเค
อ๋อนี่ไงสองคนมาแล้ว
ขอบคุณ
แอดมินผมรถเสียอะเมื่อกี้โทรช่างไม่ติดด้วยอะ
อันนี้คือ ช่างเขาไม่โทรนะช่างต้องเอ่มส่ง จี พี เอส ใน เอ่อ message ช่างครับแล้วเดี๋ยวช่างเขาจะมา
อ๋อนี่ผมวิ่งกลับมาเลยผม
ฮะ จริงดิ
<laughs> มันมันขยับ
คือหมายถึงเราส่งจี พี เอส ไปแล้วแต่ช่างไม่มาอย่างนี้เหรอ
ผมโทรไปไม่รับอะครับ
มันไม่ใช่เบอร์โทรมันเป็นส่ง จี พี เอส คลิกขวาแล้วก็ส่ง จี พี เอส แล้วช่างเขาจะมา <laughs> เขาไม่มี
แล้วรถมันไม่ขยับแล้วอะครับมันอยู่กลางถนนทำไงดี
ใช่คุณต้องต้องส่ง message ไปแล้วรอช่างมา
อ๋อ
โทรไปไม่ได้ทักไปไม่ได้พิมพ์ข้อความไม่ได้ส่ง จี พี เอส อย่างเดียว
โอเคผมจะรับเขาไปเก็บทำฟาร์มแต่แบบ
ของหมอก็เหมือนกัน
รถผมเสียสองคนเนี้ย
อ๋อ อ๋อเรามีรถใช่ไหมตอนเนี้ย
<laughs> ไม่มีครับผมวิ่งกลับมาเนี่ย
ไปพาวต้องไปพาว วงวาน โอเคแล้วนี่เขาจะไปทำฟาร์มอะไรกันดี
ในผม
สตรอเบอรี่ไหม
ผมมีเรียกไอ้รถแปดสิบโลนั้นใช้ได้ไหมครับที่เป็นของฟรี
ใช่ใช่เขาก็เปิดแล้วเนี่ยใช่ไหมสามวัน
ขนน
ฮะ
ฝากหลานแป๊บนึงดิ
อ่าอ่าทิ้งไป
โอ้โห
อ๋องั้นผมเรียกอันนี้
เลยอุ้ย
โอ้โห โอ้โห
เก็บไงอะ
โอ้โห โอ้โห
ออกได้ไหมน่ะ
โทษโทษโทษเอาออกไงครับ
ได้ไหม เออ
โอ้ยตกใจ
หัวจะปวด เอาแบบไหน
โอ้โห
เอาแรงเดียวดีเบรกดีหรือเอาแรงอย่างเดียว
ไปะเดี๋ยวผมเรียกรถได้ละมีรถละไปะ
แรงอย่างเดียว
ได้พี่ขนุนเอาเอา
เดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่งนะ
พี่ชนผมอ่ะ
ชนอะไรเราวิ่งตัดหน้าพี่
ไอ้พี่ชนได้ โอ้โห
ไปยิวเอง
เย่เย่เย่
โอ้โห
เดี๋ยวเรียกรถแป๊บ อึ๊บเอา
เอ พี เอฟก็ได้
มันเหมือนมีคนกำลังเรียกอยู่
อุ้ย หาเลยเอาเอาก่อนเลยค่ะ
เอารถรถคันนั้นปล่อยไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับคุณต้องไปพาวใหม่
นี่ผู้เล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
โอ้โห
เร็วไปเร็วสองสาว
พาเขาไปฟาร์มด้วย
อะ
ขึ้นเลยค่ะดับ
ให้ผมพาไปฟาร์ม เอาหลานผมไปเลี้ยงไหมวันหนึ่ง เอาแหละโอเคไปเลยไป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 
<laughs> อันนี้ผมก็น่าจะไปด้วยกันเนาะ
ไงไปกับพี่เขาไปกับพี่เขาพี่เขาเลี้ยง
<laughs>
ฝากเลี้ยงหลานด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ
ครับ
<laughs> เขาวิ่งไปกับแอดมินแล้วนุ่น
ฟาร์มฟาร์มสตรอเบอรี่นะฟาร์มสตรอเบอรี่ได้เงินเยอะ
ใช่ใช่ผมกำลังจะไปสตรอเบอรี่เนี่ยแหละ
โอเคครับ
บาย เออโทษโทษโทษเดี๋ยวนะพิปักพิมพ์ปักหมุดก่อน อยู่ไกลมาก
แล้วเราจะโอนคันไหนให้ครับ
ไป แอดมินมาด้วยวะ แอดมินขับไหมผมยังขับไม่เก่งเพิ่งเรียกรถเมื่อกี้
หัวจะปวดคุณจะไปถึงไหมเนี่ย โอ้ไม่น่ารอดนะเนี่ย สภาพ
เพิ่งเรียกรถตอนแรกขับรถกระป๋อไอ้คันเล็กๆอะครับ
อ่าฮะอ่าฮะต้องฟาร์มไม่คุ้มละ
เราเพิ่งกดใช้อันนี้เมื่อกี้เลย มันมัน
กาลาดใกล้ๆแล้วก็ให้เขาเบิกรถของเขาที่เขากดใช้ รถ
อ๋อ
สามวันน่ะ เก็บของเรายัดรถด้วย
อืม
จะได้คุ้ม
อันนี้แอดมินไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันใช่ไหมครับ
อ่าเป็นโอเคฮะตอนนี้ยังว่างอยู่ว่างไหมว่างแหละ
<laughs>
ถ้าเงียบไปก็ไม่ต้องตกใจฮะทำงาน
อ๋อครับ อันนี้รับสมัครคนเข้าเซิร์ฟใช่ไหมแบบนี้หรือเปล่าไม่เกี่ยว
ยังไงยังไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวโอเค นึกว่าหน้าที่เดียว
อ๋อตมเหรอ
อ๋อใช่นึกว่า
อันนั้นอันนั้นตมครับแยกหน้าที่อะ
อ๋อ
มีดูทุกอย่างครับ แต่คนนั้นคนสอบจะเป็นสอบอย่างเดียว
เมื่อกี้เหมือนโดนหมอหลอกครับหมอบอกว่าเติมน้ำมันให้แล้วผมก็ขับขับมันน้ำมันมันไม่ขึ้นเลย
ตามันจะขึ้นเฉพาะคนเติมครับคนคนที่ไม่เติมจะไม่ขึ้น
อ๋อ
ก็จะขับไม่ได้เหมือนเดิมคือคุณต้องซื้อถังน้ำมันติดตัวเองครับ
เขาบอกเขาไม่เก็บตังค์ด้วยแล้วเราก็เลยแบบอ๋อดีจังเลยไม่เก็บตังค์แต่เราก็ขับไม่ได้
ใช่ <laughs> คือคือมันมันตาใครตามันอ่ะ ใช่ให้ดีก็คือ แต่ไว้เลยคนละทาง
คือผมมาเดินไปถามเขาว่าเติมน้ำมันที่ไหน ใช่ไหมเขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเติมให้พอเขาเติมให้ผมขับไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่เขาไม่ผิดหรอกแต่เป็นที่ว่าสคริปต์ของประเทศมันมันเน่าเองอ่ะ
อ๋อ หมอบอกว่าเขาเป็นทุกอย่างให้แล้วก็เลยแบบโอ้ยดีใจ ขับออกมาไม่ <laughs> สิบเมตรเอง
คนเติมขับได้คนเดียวครับ
อ๋อโอเค
อันนี้จะไปฟาร์มอะไรดี
สตรอเบอรี่อยู่ไกลสุดเลยอะครับ
สตรอเบอรี่
ใช่
มันใกล้กระดาษบนดีนะก็ไปเบิกก็
อืม
ยัดรถยัดรถแล้วก็
แล้วโปเกมอนนี่เขาทำยังไงกันนะครับ
อะไรนะ
โปเกมอนนี่เขาทำยังไงกันนะครับ
อุ้ยรถพี่นะวะเมื่อกี้ อะไรอะ
คันเมื่อกี้เหรอ
เออให้เนาะ
อุ้ยลอยไปนู่นแล้วอ๋อนั่นน่ะลอยแล้ว
แล้ว เหินเหินเหินเขาเหิน ไม่ต้องตก
ไม่ตายใช่ไหมครับ <laughs> ทำไมมันแรงขนาดนั้น
รอดฮะ เมื่อกี้ถามถึงไหนนะ
ถามว่าไอ้โปเกมอนมันคืออะไรอะครับเซิร์ฟ
อ๋อ
พอดีว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ อ๋อ
ซื้อได้ฮะ
ลืมอ๋อซื้อได้ด้วย สองสาวที่นั่งมาเขาเงียบเลยแอดมิน
ฮะว่า
อืม ตกใจมากพาแอดมินมาด้วย
แอดมินมาถึงที่
ไม่ไอ้นี่มันมาจังหวะพอดีนะพอดีมี report มาก็เลยได้ลงมาตรงนั้นพอดี แล้วไม่รู้อ่ะคุณผู้หญิงคนไหนไม่รู้เขาเรียกอ่ะไม่รู้อ่ะ
หนูเอง
เออก็ไม่รู้ก็เลยก็เลยถามก็เลยแต่ว่าเรื่องฟาร์มเรื่องอะไรแอดก็ไอ้นี่เหมือนกันจำเท่าไหร่
ประเทศนี้ ประเทศนี้เวลาฟาร์มเราแบบขายได้ค่ะเอาไปขายได้เลย
ขายได้เลยขายได้เลยครับไม่ไม่มี process
ค่ะ อ๋อ
ใช่สะดวก
ไม่มีล็อกรถอะไรใช่ไหมคะ
หมายถึง
หมายถึงแบบเวลาเราลงรถเราต้องล็อกอะ
ไม่ครับถ้าเป็นจุดฟาร์มรถจะมีจุดเก็บรถครับให้เก็บเพราะว่ารถหน่วง
อ๋อ
ก็คือต่อให้เราจอดไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยคนอื่นก็เปิดรถเราไม่ได้อยู่ดีแต่เขาจะขับหนีได้ถ้าเราไม่ล็อก
อ๋อแล้วถ้าล็อกกดอะไรเหรอคะ
กดยูเหมือนกันครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ก็เปลี่ยนสคริปต์เป็นไม่ดับรถอัตโนมัติแล้วต้องกดดับเองตัวคีครับ
เมื่อวานผมลองเปิดเขาบอกว่าเขาดับให้แล้วผมลองขึ้นไปก็ยังเปิดได้อยู่
ขึ้นไปแล้วกดตัวเคครับแล้วก็ลง
เหมือน
ถ้าเปิดท้ายรถไม่ได้ให้กดตัวทีมาทีนึงครับแล้วก็พิมพ์ slash rf car ครับมันมันถึงจะเปิดท้ายรถได้การแบบซื้อรถต่อกันอะไรอย่างเงี้ยจากเจ้าของเดิมเนี่ยไงคนฟาร์มเยอะเลย
แล้วนึงนะขึ้น
ไปเบิกไหมไปเบิกรถของเราไหมที่เรากดเปิดใช้แล้วเอาของคุณผู้หญิงอะ
อ๋อถอดเข็มขัดก่อนอึดมันไม่
ไปใกล้ๆไปไปวงหน้าก็ได้ไปวงหน้า
อ๋อวงหน้าเนาะ
ขับตรงๆ
อ่าถึงแล้ว
เออ แล้วเวลาเบิกก็มาเบิกวงนี้นะไปเบิกวงนู้นเก็บวงไหน
แน่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เรืองแสง
เบิกวงนั้น อ่ะ ไปเอารถไหมผู้หญิงคุณผู้หญิง
โทรศัพท์อ่ะ
เดี๋ยวขอติดเขาไปก่อนก็ได้ค่ะ
หรือว่าจะฟาร์ม
<laughs> ได้ไหมอะ
โอเคมันจะได้แค่เต็มตัวเองนะเพราะว่าน้ำหนักอ่ะมันจะได้แค่ร้อยกว่าชิ้นเอง
แล้วชิ้นก็ได้ประมาณสักห้าหกพันนะ
ถึงไหมอ่ะต้องดูราคาด้วยแต่ว่าไม่ก็ฟาร์มเลยก็ได้
ใช่เมื่อกี้ไปขายอยู่ก่อนหน้านี้วิ่งมา
แต่เดี๋ยวรอบหน้าก็เอารถมาฟาร์มก็ได้ก็เห็นเปิดแล้วมันจะได้คุ้มไงเพราะว่ามันสามวันอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ไปวิ่งทำเลย
เก็บเก็บก็คือถ้าเต็มตัวแล้ว
กดตัว E เก็บครับ <chuckles>